สิ่งที่ชีวิตเราต้องมีเสมอ นั่นก็คือการมีความหวัง สิ่งที่เราต้องให้ตัวเองเป็นประจำ นั่นก็คือการให้กำลังใจตัวเองค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าชีวิตของเราที่ผ่านมา ไม่ว่าเราจะเจอปัญหา เจอสถานการณ์ที่แย่ เจอความรู้สึกแย่ๆแค่ไหน ตัวเราเองเท่านั้นที่พาตัวเองไปต่อเสมอ ตัวคุณเองเท่านั้นที่ยืนเคียงข้างคุณ และตัวคุณเองเท่านั้นที่รักและเข้าใจตัวเองแบบ 100% ค่ะ คุณต้องเป็นนักให้ความหวัง และคุณต้องเป็นนักให้กำลังใจกับตัวเอง ความหวังทำให้เรามีพลังบวกที่จะไปต่อ ทำให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อใคร สำเร็จไปทำไม การที่เรายังมีความหวัง นั่นคือการที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตราบใดที่เราหมดความหวัง เราก็เหมือนใช้ชีวิตอยู่ แต่ตายทั้งเป็น ถ้าวันนี้คุณยังมีความหวังอยู่ คุณมาถูกทางแล้วค่ะ และถ้าวันนี้คุณลุกขึ้นมาแล้วคุณให้กำลังใจตัวเองได้ เช้ากลางวันเย็น ไม่ว่าจะเจออะไร คุณก็จะให้กำลังใจตัวเองเสมอ แปลว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข คุณเป็นคนที่รักตัวเองค่ะ